สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่คุณฉุยแชนแนลช่องของคอบอลตัวจริงนะครับ เจอกันในช่วงเดินลงสนามเวอร์ชั่นเกาะติดศึกโกปาอเมริกา 2024 EP นี้นะครับ เป็นเกมรอบรองชนะเลิศคู่ที่ 2 ซึ่งเป็นคู่สำคัญเลยนะครับ เป็นเกมที่ดูแล้วสูสีมาก อุรุกวัยพบกับโคลอมเบียนะครับ ตามเวลาท้องถิ่นจะเล่นกันนะครับในวันพุธที่ 10 กรกฎาคม แต่บ้านเราก็จะเป็นเช้าวันพฤหัสบดีที่ 11 เวลา 7 โมงเช้านะครับ เกมนี้นะครับเล่นกันที่ Bank of America Stadium ในรัฐนอร์ทแคโรไลนานะครับก็เหมือนเช่นเคยนะครับ เข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย แล้วก็สามารถดาวน์โหลดไฟล์ภาพมาประกอบการชมกันพรีวิวเกมคู่นี้ได้นะครับ ในนั้นก็จะมีทัศนะแน่นอนนะครับ สกอร์ที่ผมคาดใน 90 นาทีนะครับ และมีสถิติที่น่าสนใจ มีกราฟิกผังผู้เล่น 11 คนแรกตามคาดนะครับ แล้วก็มีทัศนะในหลาย ๆ แง่มุมด้วยสำหรับเกมคู่นี้สำหรับนักดูบอลทั้งหลาย ก็ดาวน์โหลดมาชมกันได้ในลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เอาละมาที่เกมคู่นี้ครับอุรุกวัยกับโคลอมเบียนะครับเสมอใน 90 นาทีโดนจุดโทษชี้ขาดหาผู้ชนะกันทันทีนะครับ ทั้ง 2 ทีมต้องบอกว่าเป็นทีมที่ฟอร์มสดมาก อุรุกวัยเนี่ยเป็นอันดับ 1 ของกลุ่ม 4 เก็บ 9 แต้มเต็มจากการชนะ 3 นัดรวดแรงจริงๆครับ เริ่มต้นด้วยการชนะปานามา 3 ประตูต่อ 1 จากนั้นถล่มโบลิเวีย 5 ประตูต่อ 0 แล้วก็ไปดับฝันเจ้าภาพสหรัฐอเมริกาเฉือนชนะ 1-0 เข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายด้วยการชนะ 3 นัดรวดเก็บไป 9 คะแนนเต็มนะครับ แต่ว่ารอบ 8 ทีมสุดท้ายหนักครับไขว้ไปเจอกับบราซิลอีก 1 ตัวเต็งในรายการนี้ปรากฏว่าเสมอกัน 0-0 ครับ แล้วก็ต้องดวลจุดโทษชี้ขาด ปรากฏว่าอุรุกวัยยิงแม่นกว่า ชนะไป 4 ประตูต่อ 2 ขณะที่โคลอมเบียนะครับ ซึ่งอยู่ในกลุ่ม D นะครับ ก็เข้ารอบมาแบบสบายๆนะครับ เริ่มต้นจากการชนะปารากวัย 2 ประตูต่อ 1 จากนั้นชนะคอสตาริกา 3-0 แล้วก็นัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยเสมอกับบราซิล 1 ประตูต่อ 1 ทำให้โคลอมเบียเข้ารอบด้วยการเป็นอันดับ 1 ของกลุ่มนะครับ มี 7 คะแนนจากการชนะ 2 เสมอ 1 ไขว้ไปเจอกับปานามาอันดับ 2 ของกลุ่ม 4 และในรอบ 8 ทีมสุดท้ายเนี่ยโคลอมเบียระเบิดฟอร์มนะครับต้อนชนะปานามาขาดลอยถึง 5 ประตูต่อ 0 นะครับ แล้วก็มาเจอกับอุรุกวัยก็ว่ากันว่าน่าจะเป็นคู่หยุดโลกคู่หนึ่งเหมือนกัน แม้ว่าจะเป็นอุรุกวัยเจอกับโคลอมเบียนะครับ โคลอมเบียเนี่ยต้องบอกว่าผลงานการเล่นช่วงหลังดีมากนะครับ โดยเฉพาะนับตั้งแต่ได้เนสตอร์ ลอเรนโซเข้ามาคุมทีมเนี่ยโคลอมเบียไม่แพ้ใครมา 20 กว่านัดแล้วนะครับ ขณะที่อุรุกวัยก็ดีวันดีขึ้นขึ้นเรื่อยๆ ภายใต้การคุมทีมของมาเซโล บิเอลซาทั้ง 2 ชาติเนี่ยตั้งเป้าที่จะผ่านเข้าถึงรอบชิงให้ได้นะครับ อุรุกวัยเนี่ยเข้าชิงครั้งสุดท้ายปี 2011 ส่วนโคลอมเบียชิงหนสุดท้ายปี 2001 นู่นเลยครับ เพราะฉะนั้นต่างฝ่ายต่างก็ตั้งเป้านะครับที่จะไปถึงรอบชิงชนะเลิศให้ได้ เป็นเกมที่หวดกันไฟแลบแน่นอน แต่ว่า สภาพความพร้อมอุรุกวัยมีปัญหาแน่ๆนะครับในเกมนี้ มาโซบิโอซ่าต้อง ปรับทัพหลายตำแหน่งนะครับเนื่องจากว่าหนึ่งเลยไนตานันเดสนะครับที่ถูกจับไปยืนเป็นแบ็คขวาแล้วก็ทำได้ดีเนี่ยติดโทษแบนจากการถูกไล่ออก เกมรอบ8ทีมสุดท้ายกับบราซิลนะครับ ท่านั้นยังไม่พอครับโรนันอาราโฮนะครับเซนเตอร์แบ็กตัวหลักนะครับ ถูกเปลี่ยนออกในเกมกับบราซิลมีอาการบาดเจ็บที่ hamstring หรือว่าเอ็นหลังหัวเข่าอาจจะต้องพัก8 สัปดาห์นะครับเพราะฉะนั้นนัดเนี้ยหมดสิทธิ์ลงได้แน่นอนแถมนะครับมาติอัสวินยาที่เล่นเป็นแบ็กซ้ายเนี่ย ก็ถูกเปลี่ยนออกเช่นเดียวกันมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณต้นขานะครับแต่ว่าวินยาเนี่ยก็เล่นทั้งที่ไม่สมบูรณ์มาตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์นะครับก็ต้องเช็คความฟิตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้อง ตัดสินใจนะครับว่าเอายังไงในระหว่างเกมที่เล่นกับบราซิลครับตอนที่อาราโฮเจ็บนะครับ มีการเปลี่ยนเอาโฮเซ่มาเรียคีมิเนสลงไปเล่นแทน ปรากฏว่า ฟอร์มของโฮเซ่มาเรียคีมิเนส ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ยังมีข้อผิดพลาดให้เห็นจนกระทั่งมีการเปลี่ยนเอาเซบาสเตียนกาเซเลส ลงไปนะครับ แล้วก็ขยับเอา มาติอัสโอลิเวล่าไปเล่นเป็นแบ็กซ้ายแทนที่วินยาถูกเปลี่ยนออกนะเกมจึงดูแน่นขึ้นเพราะฉะนั้น เบียซ่าจึงต้องตัดสินใจนะครับว่านัดนี้จะใช้ใครลงเล่นระหว่างตัวเก่าอย่างโฮเซ่มาเดคีมิเนสกับตัวที่สดอย่าง เซบาสเตียนกาเซเลสนะครับซึ่งแนวโน้มเนี่ยที่จะเป็นตัวเก่าอย่าง โฮเซ่มาเดคีมิเนสลงเล่นเป็นปากหลังตัวกลางคู่กับมาเทียสโอลิเวล่า มีสูงครับ แบ็กซ้ายต้องลุ้นนะครับมาเทียสวินยาฟิตไม่ฟิต แต่มีโอกาสลงเล่นได้สูงแต่ถ้าไม่ได้ก็จะมีลูคัส โอลาซาที่พร้อมจะลงไปยืนเป็นแบ็กซ้ายนะครับทีนี้ประเด็นสำคัญคือแบ็กขวานี่แหละนะครับจริงๆถ้าตามตำแหน่งเนี่ยกิเยโมวาเลล่า ก็ พร้อมลงเสียบแต่ว่าการฝึกซ้อมนะครับมีการทดสอบเอาอากุซินกานอปิโอซึ่งปกติเป็นกองกลาง เป็นตัวรุกเนี่ยลงไปเล่นเพราะบิเอลซ่าเนี่ยเขาเป็นคนที่ชื่นชอบ นักเตะที่เล่นเกมรุกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเป็นไปได้นะครับที่อาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็คืออากุซินกานอปิโอเนี่ยได้เล่นเป็นแบ็คขวา ก่อน กิเยโมวาเลล่าแต่ว่าตัวรุกเนี่ยคงไม่ปรับนะครับฟาคุนโดเปเยสตรีอยู่ทางขวาตรงกลางเป็นดาวินนูนเยสทางซ้ายก็เป็น มักซิเมียโนอาราโฮ โดยที่มี เฟเดโกวาเวเดมาเนอูกาเต้แล้วก็นิโคลัสเดลาครูสเป็นตัวขับเคลื่อนเกมแดนกลางร่วมกันเหมือนเดิมปัญหาคือแนวรับนี่แหละ ต้องปรับอย่างน้อย2หรืออาจจะถึง3ถ้าหากว่าวินยาไม่ฟิตเต็มร้อยนะครับขณะที่โคลอมเบียนะครับ อาจจะยังไม่มีจอลูคูมี่นะครับที่เจ็บขาเจ็บตั้งแต่เกมแรกแล้ว แต่ข่าวนี้ก็คือเจฟเฟอร์ซอนเลมานะครับมิดฟิลด์ตัวกลางตัวรับเนี่ย พ้นโทษแบนกลับมาเพราะฉะนั้นนัดนี้ มีความเป็นไปได้ครับที่เจฟเฟอร์ซอนเลมาจะกลับมาเป็นตัวจริงแทนมาตุซูริเบที่ได้โอกาสลงเล่นแทนในเกมกับ ปานามา นอกนั้นก็จะเป็นชุดเดิมนะครับฮาเมส โรดริเกสที่เด่นมากนะครับในทัวร์นาเมนต์นี้จะรับบทเป็น playmaker หลังคู่หน้า ก็คือจอห์นกอร์โดบา กับหลุยส์ ดิอาซเหมือนเดิมแล้วก็มีริชาร์ด รีออสที่เด่นมากนะครับจะเป็นตัว ขึ้นเกมทางด้านขวานะครับทางซ้ายก็จะเป็น จอห์นอาริอัสแล้วก็มีเจฟเฟอร์ซอนเลมาเนี่ยมา คุมเกมตรงกลางส่วนแนวรับนะครับตั้งแต่ลูคูมี่เจ็บ ก็เป็นการอสเกสตาที่ยืนเป็นปากหลังตัวกลางคู่กับดาวิสันซานเชสมาตลอดเพราะฉะนั้นแผงหลัง ไม่ปรับแน่ครับแดเนียลบุนยอส กับโยฮันโมฮีกาก็จะยืนเป็นฟูลแบ็ก2ฝั่งเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงความสมบูรณ์ความลงตัว ของ 11 คนแรกนะโคลอมเบียดูสมบูรณ์กว่านะครับ 11 คนแรกตามคาดนะครับอุรุกวัย 4-3-3 ประตูเป็นเซคิโอโรเช่กองหลังแบ็คขวาเป็นอากุสติน กานอปิโอหรืออาจจะเป็นกิเยโมวาเลล่าและคู่เซนเตอร์แบ็กนะครับโฮเซ่มาเลคีมิเนสหรืออาจจะเป็นเซบาสเตียนกาเซเลสกับมาติอัสโอลิเวล่าแบ็กซ้ายเป็นมาติอัสวินยาหรืออาจจะเป็นลูคัส โอลาซากลาง 3 คนนะครับ ประกอบไปด้วยเฟเดริโกวาเวเดมาเนลอูกาเต้และนิโคลัสเดลาครูส3ตัวรุกนะครับฟาคุนโยเปเยสตรีดาวินนูนเยสและ มักซิเมียโนอาราโฮมีมาเซโลบีเอลซาเป็นเทรนเนอร์ส่วนโคลอมเบียนะครับในระบบ 4-3-1-2 ผู้รักษาประตูเป็นกามิโลวากาสกองหลังแบ็คขวาเป็นดานิเอลมุนยอสคู่เซนเตอร์แบ็กนะครับ ดาวิสันซานเชสกับกาลอสเกสตาและแบ็กซ้ายเป็นโยฮันโมฮีกากองกลางตัวรับ กลาง 3 คนนะครับทางขวาเป็นริชาร์ดรีออสตรงกลางเป็นเจฟเฟอร์ซอนเลมาและทางซ้ายก็เป็น จอห์นอาริอัส แล้วก็กลางรุกฮาเมสโรดริเกสคู่หน้าเป็นจอห์นกอร์โดบากับหลุยส์ดิอาสมีเนสตอร์โลเรนโซเป็นเทรนเนอร์และผู้ตัดสินได้แก่เซซ่ารามอสจากเม็กซิโก สูสีกันจริงๆนะครับเพียงแต่ว่าถ้าลงลึกไปดูความสมบูรณ์ของตัวผู้เล่น อุรุกวัยมีปัญหาครับแม้ว่าจะมีตัวแทนที่ สามารถลงไปเล่น แล้วก็ไม่ทำให้เกม drop ลงไปมากแต่ มันไม่เหมือน กับการที่มีนายตานนันเดสยืนแบ็คขวาอาราโฮยืนเป็นเซนเตอร์แน่นอนนะครับผิดกับโคลอมเบียที่สมบูรณ์แถมไม่ได้เลมาเนี่ยกลับมายืนแทนอูดิเบ และฟอร์มของฮาเมส โรดริเกส ร้อนแรงมากนะครับเกมรุกของโคลอมเบียอันตรายเวลาบอลอยู่กับฮาเมส โรดริเกสเพียงแต่ว่าอุรุกวัยชุดนี้เล่นด้วยความดุดันเกมเข้มข้นมากๆนะครับเพราะฉะนั้นจะเป็นเกมที่สู้กันสนุกน่าจะผลัดกันรุกผลัดกันรับตลอดทั้ง 90 นาทีแล้วเจอกันช่วงหลังเนี่ยก็แพ้ชนะกันยากมากผมก็มองคู่นี้ น่าจะต้องไปตัดสินกัน ถึงการดวลจุดโทษ ผมมองว่า 90 นาที จะเสมอนะครับ แล้วก็ไปวัดกันที่การดวลจุดโทษถึงตรงนั้นก็ 50-50 แล้วนะครับ มองว่าจะเสมอและน่าจะเสมอแบบมีสกอร์ ส่วนจะเสมอแบบมีสกอร์ที่สกอร์เท่าไหร่ก็ดาวน์โหลด ไฟล์ภาพในลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้มาชมกันได้นะครับ นอกจากสกอร์ที่ผมคาดใน 90 นาทีนะครับ <coughs> ยังมีทัศนะในแง่มุมอื่นนะครับ รวมไปถึงสถิติที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็กราฟิกผังผู้เล่นให้ดูอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ ก็ทั้งหมดเนี้ย เข้าไปดู ในไฟล์ภาพที่อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ และนี่คือทั้งหมดนะครับของช่วงเดินลงสนามเวอร์ชั่นเกาะติดศึกโกปาอเมริกา 2024 พักกัน 3 วัน แล้วมาปิดท้ายกันที่เกมคู่ชิงชนะเลิศใน ครั้งนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านสนุกกับการลุ้นการเชียร์ศึกโกปาอเมริกา 2024 รอบรองชนะเลิศคู่ที่ 2 เนี่ยนะครับ อุรุกวัยกับโคลอมเบียนะครับ ส่วนวันนี้ผมและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีครับ
ถ้าอยากได้ข้อมูลแบบจัดหนักจัดเต็มแบบนี้ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน รับรองว่าจะไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของช่องคุณฉุยแชนแนลแน่นอน ฝากไว้ด้วยนะครับ